ต่อมาด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากช่องกินกินไปเรื่อยกับแม่อ๊อดหน่อยนะคะ ดีใจคนเยอะมาก
วันนี้มากินกับข้าวบ้านใหญ่นะคะ
บ้านคุณยาย
สวัสดีค่ะ
นี่
โบกินจ้ะกูเตรียมถ้วยสองม้วยเลย
อืมยายจะขโมยซีนอีกแล้ว
มาทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะตั้งกล้องนะคะ
ยายคั่วกระดูกหมูให้
กินไปเรื่อยกับแม่อ๊อดค่ะ
ยายคั่วกระดูกหมู
โอ้ยมุมนี้ใสมากเลย
ช่อง
วันนี้มากินบ้านคุณยาย
จ้ะ เนี่ย
มีสตอ
นี่คือล้างเร็วเอามาให้กูไปล้างให้อยู่
ไม่ต้องก็ได้เลยเหรอแก
ไม่ต้องสตอไม่ต้องล้าง
เอา
เอาที่ล้างแล้วแม่ระวัง
เออหลักก็ว่ากระเจี๊ยบมันกินทำลายเม็ดเลือด
ทำลายเม็ดเลือดอะไรอ่ะแม่
อ่าไม่
จะดีเหรอ
ขอตะล้น
อืมคอเลสเตอรอล
เออ
ลดคอเลสเตอรอล
กินเลยโบกินเลย
พี่แนท แกะเลยอย่ามาแกะ
ข้าวมีนะข้าวอุ้งแต่เจ้าแม่ไม่ให้กินนั่นอุ้งไม่ต้องฟอง
ค่ะ
อืม
กินไอเอ็มไม่ต้องแค่ป้านะปลาปลากรอบแต่กูเทิมแต่นู่นเนี่ยปุ๊บไป
บัวไม่นั่งอ่ะ
นั่งเลย
เนี่ยเนี่ย
มือเดี๋ยวเรานั่งดิ
อืมอร่อยมาก
พอทำเสร็จพอมึงมาถูกที่
เอา
เหรอหัวเราะ
ไม่ดีใจ แม่มา
ตัวเอง
กูเจอโดงูเกรถแต่ว่าเก้าสิบบาท
อืมคั่วขี้หนูอร่อย ข้าวหวยจ่ายด้วยค่ะ
โอ้ยอย่าเร่งไม่ถึงมันเทที่เขาไม่ให้ที่พันหนึ่งทั้งหมดจ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบ โตมาบุก จดไว้เร็วเนี่ยอ่ะมึงเลยกูเจอเช็ดโต๊ะเลยโห มึงเหลี่ยเดียวกูไม่รู้
เราแบงค์ยี่สิบใหม่มาก็ได้แล้วก็เดี๋ยวเอาเงินสดลงไป
มึงจะเอาไปยี่สิบไม่กูได้ก็ เนี่ยมึงเหลี่ยนี่ เบยหรือเจลโบถ้ากวดพูนใช่เรือกูไม่ได้โต๊ะหน้าที่เปิด
เอาแบงค์ยี่สิบใหม่มาแลกก็ได้แล้วแม่ก็เอาเงินสดลงไป
เนี่ย ไม่เอาไม่เอาหลักฐานที่รันคุย แมวไม่ถึงวันที่มันแรงนี่จ้าอย่าโบมึงเลย
ใช่ใช่
อร่อยมากเลย
กูรู้อยู่นะโชค
ไข่เจียว
อร่อยไหม
กูยายเอา
ไข่เจียวอร่อยเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรพี่โบหอมมันเยอะ
อร่อยไหม อืม
อร่อยเลย
ทอดปลาเปรี้ยวกัน
อร่อยมาก
ปลาแค่โทษเธอมาเละ
ฝีมือคุณยายเนี่ยอร่อยตั้งแต่เด็กยันสาว
ปลาแค่โทษเธอมาให้อันโบปลาทูกินนะ
เหรอ โอ้ยปลาทูเจ้านั้นหนูซื้อมานานแล้วอ่ะ
โอ้ไส้อ้วน ไส้อ้วนกินข้ามปีดูแม่
เนี่ย
อร่อย
โรวัน
พี่นัทกินดิ
ต้องมาซื้อ
ไม่ดูเพชรไม่เพชรนัวปลา
อร่อย
แกะให้พี่นัทเลย
กรอบมันเพื่อไม่ให้ดูเท่านี้กินกันนะ
พอแล้วพี่บัวขอบคุณมากค่ะ
ปลากรอบ
ปลาเนี้ยอร่อย
มองงั้นน่ะ
ปลาเนี้ยอร่อย
โอ้น้ำในตู้ด้วยรู้
ปลาเนี้ยอร่อย
เออ
เนื้ออร่อยมากเลย
เนื้อว่าน
อืม
แม่ปลาอะไรแม่อร่อยจัง
อ่า ปลายีรก
โบไม่กินข้าวโบ
อื
ปลายีรก
ม
หนูว่า
ทำเองไปซื้อไม่อร่อยไม่เอาแล้วทิ้งตังลูกเอ้ยนั่นน่ะที่ซื้อให้บุญมีถุง
กินแล้ว
แม่ถุงหนึ่ง
ดูเถอะ
โทษเราทำเองไม่ได้โบ้ยผมตังเราเราไม่เอาปลาอันก็กินไม่ได้ไอ้ปลาเบนนะ
เออ
ไม่โอ้ยชืดชืดจืดจืดไม่ใช่มันเราใช้เองไม่ว่านเกลือ
พี่จี้ไม่โทรมาหาเลยเหรอแม่
ยังไม่หายมั้ง
เอ๊ะ ยุ่งเปล่า เขาต้องรักษาตัวดิเดี๋ยววันที่สิบเก้าเป็นกรรมการ ในสองวัน
แต่คุณบอกว่ามันไม่มีมีชุดกรรมการชุดใหม่ไม่ใช่เหรอสงสัยเขาปฏิเสธมั้ง ต้องเอาต้องเอาปาจี้มาไง
ใครบอกวะ ใครบอกกรรมการชุดใหม่
ก็วันที่ว่าที่ว่าไป consult แล้วก็เออ นางถามคุณหมอว่าแล้วต้อง หนูต้องได้เป็นกรรมการมั้ย เขานางว่าเป็นกรรมการชุดใหม่ได้ยินอยู่ ไปไปมามา
อ๋อหมอพูดเองเหรอ
กินแต่โบมึงกินกันไปถึงไม่ต้องมู
เออไปไปมามาเอาปาจี้ได้ไง
ไม่รู้
ข้าวในครัวย่างลูกกิน
แล้วอย่างเงี้ยเป็นกรรมการได้ค่าจ้างไหมแม่
ได้ดิหมื่น
อืมก็เลิศนะ
ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ
แม่โอ้ยทิปโลได้รู้เองทิปบาทแกรถได้บอกของแกนี่แป่งตายโบจะเหมือนบางกะปี
อืม
เอ้ยเราไม่ได้ไปวันนี้บางกะปิมาเออแฟตของจันในเต็นแต่ว่ามันไม่มี
กระดูกหมูอร่อย
เออ
มันเลยมาเร็วไง
ใช่
นาจีเพิ่งบอก
เราออกมาแล้วสองฝักที่เหลือสี่ฝักให้ยา
เอาตะลุเอาตะ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวเราไปเจอนั่นมาให้ไม่อ่าหลูเนี่ยงม่านรันผีก็
ท่านกูถือเกรถนั้นพักกุมหมัดที่มาบาท
ผีวินัดแกโชว์
อืม
กินเลยกินเลยกินเลยลูกไม่ต้องเกรงใจ
กินกินเลย กินเลย
กินให้อิ่มกินเลย
กินเลยค่ะ
หนูแข็งแล้ว เมื่อคืนไปปาร์ตี้มา
ยายอยู่คนเดียวกับข้าวไม่อด
เมื่อคืนไปปาร์ตี้กับเพื่อนมาค่ะ
กินให้อิ่มอย่าเกรงใจ
เราขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจ
เนี่ย
นี่ปลานี้ก็มีนะยายซื้อมา
ไม่หนูขอปลาเนื้อสิ
แม่เก็บไปพี่นะ
ปลานี้เหรอหนู
แม่หนูแกะเองก็ได้มา
ไม่ต้อง
ปลานี้เหรอ
ไม่เอาไม่เอาโบมอันนี้ไม่เอามันฝืดคอใช่ใช่ค่ะ
ปลานี้ปะ ปลานี้ปะ แม่แกะให้
ไอ้ก็กินได้เองเหรอเออ
ใช่ค่ะมาเม
ระวังก้างก็แล้วกัน
แกะเยอะ
เอาปลานี้อร่อย กินกับคั่วกระดูกหมูมันเข้ากันนะหนูนะแปลกจังเลยเนาะ
อืม
ๆเอาลองกิน ลองมาช่วย
กินให้อิ่มไม่ต้องเกรงใจ
เสียงอะไรดูตักกุตัก
รถไถ
ไถนาเหรอ
หนูมาเกินกว่าที่จะอันนี้แล้วอย่างนี้เหรอหนูมา
รถไถนาไง
หนูมาไกลเกินแล้วใช่ไหม
หนูหนูเดินมาไกลเกินแล้ว อร่อยมากค่ะกับข้าวบ้านคุณยาย
อ
ขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามกดไลค์กินไปเรื่อยกับแม่อ๊อดนะคะ
ืม
สนุกสนุกไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอก
โอ้มึงไม่เห็นใหญ่แกเลยแกแกร้องเพลงเขาเขาไป
ไลฟ์สนุกสนุก
ใหญ่เอียงใหญ่เลย
อืม
กินไปเรื่อย คุณยายลองกับใบตองน่ากินมาก แล้วไข่เจียวยายนะเขาใส่หอมเยอะ
ลืมไปว่าคุณแม่อันนี้ไง คุณแม่อะไร ทำคลิปอยู่ อืม
ไม่ต้องรีบลูกกินได้อิ่มข้าวยังมีหม้อหนึ่งก่อน
ไม่ได้บอกใครนี่
แม่หุงเมื่อเช้าไอ้นี่พอมันมาตั้งร้อนๆสองกระป๋อง
ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะจ๊ะ กระดูกหมูมันแบบเหนียวจังเลยอ่ะ
โอ้ยลูกไอ้รถมันอย่ามันรถได้เหลือแต่ว่าเอาโดกรุบรุบ
โอ้อยากได้กระดูกอ่อนเอาน้ำยาง
เดี๋ยวพี่กรุงก็จะซื้อมาให้
เออต้องโดกโดกรุบรุบเลยโบ
อ่ะ
นี่ไม่ใช่โบกรุบรุบ
ในตู้เย็นก็อ่อนอยู่นะ
ฮะ อยากแก้
แต่สตอเขาแก่นะลูก
อืม
แก้แบบนี้ต้องแกงกับเรือ
เออแม่เอาไว้แกงนะ
พูดเรือเลยแกงพอแกงคั่วเนื้อตอ
เขาแก่ นี่ไว้แกงแกงมาตั้งสามอัน
อ่ะส่งส่งรูปใหม่อีกแล้วอีจูนคลิปนี่
อืม
ปกติหนักขวามากเลยนะแหมที่อย่างนี้แม่ส่งมาอีกเนี่ย <laughs> คิดถึงกุลซีเพื่อนจูน
ฮะ
ลา
<laughs> มันส่งมาข้อความมาเอ้า
ลาไปนู่นแหละ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะกินไปเรื่อยกับแม่ออนนะจ๊ะ
มองกล้องเลย
สวัสดีค่ะ